หก อาการถ้าร่างกายขาดน้ำที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ น้ำครับเป็นสิ่งที่สำคัญแก่ร่างกายของเรา ว่าถ้าเกิดร่างกายขาดน้ำครับ ก็จะส่งผลให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้ไม่เป็นปกติครับผมจะส่งผลเสียต่อการทำงานในส่วนต่างๆ รวมถึงสมอง รวมถึง การทำงานในกิจวัตรประจำวันต่างๆครับผม การดื่มน้ำครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญอย่างมากๆเลยครับเพื่อนๆ หนึ่ง การทำงานของสมองลดลงครับ น้ำครับเป็นส่วนสำคัญที่ร่างกายจะขาดไม่ได้ หากร่างกายของเราขาดน้ำเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของมวลกายของเราครับ ก็จะสามารถส่งผลถึงระบบการทำงานของสมอง แม้ว่าการขาดน้ำเพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์จะทำให้เราไม่กระหายน้ำครับ แต่ความสำคัญของน้ำต่อร่างกายถ้าเราขาดเพียง สองเปอร์เซ็นต์ ก็สามารถทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของสมองลดลง จะสังเกตได้ว่าเวลาที่เรา ร่างกายขาดน้ำครับ สมาธิในการทำสิ่งต่างๆก็จะลดน้อยลงครับ เพราะว่าเมื่อร่างกายได้รับน้ำปริมาณที่น้อยกว่าสมาธิและการทำงานระบบต่างๆก็จะทำงานได้แย่ลงนะครับเพื่อนๆ สอง ระบบการไหลเวียนอวัยวะต่างๆทำงานไม่มีประสิทธิภาพครับ ส่งผลเสียไปถึงระบบการไหลเวียนและอวัยวะต่างๆในร่างกายครับ เช่นกล้ามเนื้อ หัวใจทางเดินอาหารไต โดยการขาดน้ำครับจะเสี่ยงต่อการทำให้เกิดไตวายเฉียบพลันได้อีกครับ หรืออาจจะถึงขั้นเสียชีวิตครับ การขาดน้ำในปริมาณมากครับ ก็จะมีผลร้ายต่อระบบการไหลเวียนโลหิต ทำให้ภาวะความดันโลหิตต่ำชีพจรเต้นเบาลงอีกด้วยนะครับ เพื่อนๆทุกคน สาม ริมฝีปากแห้ง ผิวแห้ง น้ำครับเป็นสิ่งที่ให้ความชุ่มชื้นเป็นอย่างดีครับ หากร่างกายขาดน้ำแม้เพียงเล็กน้อยครับ ก็จะทำให้อวัยวะบางส่วนขาดความชุ่มชื้น เกิดการแห้งแตกครับ เช่นริมฝีปากแห้ง คอแห้ง เส้นผมแห้ง หรือรวมถึงผิวหนังแห้งครับ ทำให้เกิดอาการคันและแสบตามผิวของเราได้อีกด้วยนะครับเพื่อนๆ สี่ อุณหภูมิร่างกายเพิ่มสูงขึ้น โดยปกติร่างกายของเราครับจะมีการสูญเสียน้ำเป็นบางส่วนตามกลไกของธรรมชาติอยู่แล้วครับเพื่อนๆ การสูญเสียน้ำครับในลักษณะนี้จะเป็นการที่ร่างกายขับออกไปในรูปแบบต่างๆ การขับถ่าย หรือเหงื่อ แต่การขาดน้ำครับร่างกายจะไม่มีน้ำเพียงพอที่จะขับออกมาในรูปของเหงื่อครับทำให้ร่างกายครับไม่สามารถขับความร้อนออกมาได้ครับ เป็นผลให้อุณหภูมิในร่างกายสูงขึ้นทำให้เป็นลมแดดหรือหมดสติไปได้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆ ห้า เกิดอาการชักเกร็งกระตุก เมื่อใดร่างกายขาดน้ำจะทำให้มีการชักเกร็งกระตุกครับจากภาวะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง โพแทสเซียมและโซเดียมครับที่เป็นส่วนสำคัญในการหดตัวของกล้ามเนื้อครับส่งผลครับกระทบถึงการเต้นของหัวใจทำให้เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดจังหวะอีกด้วยนะครับ หก เกิดอาการช็อกและหมดสตินะครับ หากร่างกายครับขาดน้ำจนถึงขั้นรุนแรงหรือมากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของในร่างกายของเราครับก็จะมีผลไปถึงการหายใจและก็ระบบการเต้นของหัวใจของเราครับทำให้ชีพจรการเต้นของเราอ่อนลงและไม่เป็นจังหวะครับมีความเสี่ยงอย่างมากที่จะเกิดอาการช็อกหรือหมดสติไปนะครับในบางรายครับหากจะทำให้เป็นตะคริวหรืออ่อนเพลียไม่มีแรงอีกด้วยครับและที่ร้ายแรงไปกว่านั้นคือการขาดน้ำมากกว่าถึง เจ็ดถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของมวลกายของเราหากเกิดอาการประสาทร้อนหรืออาการรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตเลยครับถ้าเราขาดน้ำในปริมาณที่มากนะครับเพื่อนๆแล้วครับใครนะครับที่ยังไม่เคยปั่นน้ำผักผลไม้และอยากที่จะปั่นน้ำผักผลไม้ผมก็แนะนำครับคู่มือน้ำผักผลไม้ครับที่มีสูตรถึงร้อยสูตรครับในสูตรในคู่มือนะครับก็จะมี การปั่นน้ำผักผลไม้ดูแลสุขภาพของเราคนที่เป็นโรคมะเร็งเบาหวานความดันภูมิแพ้หอบหืดเป็นโรคต่างครับก็สามารถปั่นน้ำผักผลไม้รวมถึงครับสูตรลดความอ้วนอีกนะครับเพื่อนๆรวมถึงสูตรช่วยบำรุงผิวพรรณลดฝ้ากระจุดด่างดำครับสำหรับใครที่อยากจะปั่นแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มปั่นยังไงก็แนะนำคู่มือน้ำผักผลไม้ครับแล้วก็ แนะนำผลิตภัณฑ์ อีกชนิดหนึ่งครับผมที่เป็นชุดหน้าใสที่ผมใช้เมื่อ ตอนที่ผมได้รับอุบัติเหตุเกี่ยวกับไฟลวกหน้าถึงขั้นเสียโฉมครับหมอก็บอกว่าผมไม่สามารถหายกลับมาได้แต่ผมก็ใช้ครับการปั่นน้ำผักผลไม้แล้วก็การทานอาหารสุขภาพรวมถึงการออกกำลังกายแล้วก็ใช้ครีมชุดนี้ครับที่ผมใช้อยู่นะครับเพื่อนๆก็เป็นชุดหน้าใสครับผมก็จะมีสบู่ น้ำมันแล้วก็ ครีมนะครับผมก็ช่วยดูแลผิวพรรณของผมตอนที่หน้าโดนไฟนะครับเพื่อนๆถ้าสนใจก็ทักมาได้นะครับผมเพราะว่า สุขภาพของเราอ่ะภายในดีแล้วครับสุขภาพภายนอกครับก็ต้องบำรุงและดูแลครับผมก็จะถ้าเราดูแลทั้งภายในดูแลทั้งภายนอกครับก็จะทำให้ผิวพรรณของเราดีจะอายุ ห้าสิบ หกสิบ ก็ยังดูดีได้นะครับผมเพราะว่าผมเป็นคนหนึ่งครับที่ ดูแลสุขภาพครับมันก็ตอบโจทย์ทำให้ผิวพรรณของเราดีถ้าเพื่อนๆดูแลสุขภาพดีรับรองครับผิวพรรณดีอย่างแน่นอนนะครับเพื่อนๆทุกคน